ครับกราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ญาติธรรมสุขุสุขคนนะครับเออครับพี่น้องตอนนี้อาจารย์สมหวัง ก็ได้อยู่ วัดป่าเลไลครับพี่พี่น้องกำลังเฮ็ดกำลังสร้างนะครับเด้อเอาที่อาจารย์ก็ได้ปล่อยไปกะ หกสองสองหกเนาะพี่น้องนะครับหกสองสองหกคงสิโชคดีกันเนาะพี่น้องเอาอาจารย์ก็ดีใจภูมิใจน้ำเด้อพี่น้องครับ นี่ก็คือสถานที่วัดป่าเรไรครับพ่อพี่น้อง อ่าสถานที่วัดป่าเรไรเด้อพ่อพี่น้องกำลังเฮ็ดกำลังสร้างครับ พ่อพี่น้องตั้งแต่อาจารย์เข้ามาอยู่ณสถานที่วัดป่าเลไล ก็ได้เฮ็ดหลายอย่างครับเพราะว่าเฮา มาอยู่กับบ่ว่าน้ำว่าไฟก็ถือว่าสะดวกครับพ่อพี่น้องก็ได้สร้างกุฏ นะครับให้ครูบาอาจารย์ได้เฮ็ดห้องน้ำ ผู้ใดร่วมบุญร่วมกุศลอาจารย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อพี่น้อง ขอเป็นสะพานบุญให้กับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ญาติธรรม สุขุสุคนครับพ่อพี่น้อง เอ่อมีโอกาสก็ได้มาแวะมาเบิงเด้อพ่อพี่น้อง ครับผม นี่แหละครับวัดป่าเลไลครับสิบสองล้านกระแตกอยู่นี่แหละครับพ่อพี่น้องสิบสองล้านกระแตกอยู่นี่ ก็ถือว่าเป็นอนุสงส์ผลบุญครับพ่อพี่น้อง อ่าตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างพ่อพี่น้องอ่าผู้ใดโชคดี ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อพ่อพี่น้องร่วมบุญร่วมกุศลนำกันครับพ่อพี่น้องอ่าเมื่อคืนอาจารย์ก็ฝันดีครับพ่อพี่น้องอาจารย์ก็ฝันดี นะครับก็ถือว่า อ่าในนิมิตใน ความฝันของอาจารย์งวดที่แล้วนะครับพ่อพี่น้อง เขาก็เอากล้วยเถิกใหญ่มาให้สองตัวครับพ่อพี่น้องให้สองตัว อาจารย์ก็คิดอยู่ครับว่า สิเป็นหกหกสอง อาจารย์ก็เลยปล่อยไปเก้า สองหกครับพ่อพี่น้องเก้าสองหก ผู้ใดตัดเหรียญตัดหยังก็ถือว่า คงที่โชคดีอันนี้ก็เป็นห้องน้ำด้วยครับเด้อผู้เพิ่น ได้มา เฮ็ดร่วมบุญร่วมกุศลนะครับนำครับผู้เพิ่นโชคดี ถูกหวยรวยเบอร์นะครับก็ถือว่ามีโชคได้มาเฮ็ดมาทำ นะครับอันนี้ห้องนี้ก็เป็นห้องครูบาอาจารย์ครับพี่น้อง ห้องนี้เป็นห้องครูบาอาจารย์ห้องนี้ก็เป็น ห้องให้โยมพักโยมอยู่โยมเข้าเนาะครับพี่น้อง เออเอาพี่น้องนะครับ อ่าจังใดก็ขอให้เป็นอานิสงส์ผลบุญครับพี่น้อง ที่กุฏหลังนี้ก็ได้มาเฮ็ดมาสร้างแต่ก่อนบ่มีหยังครับวัดป่าเลไลเอ่อไฟก็บ่มีน้ำก็บ่มีใส่ก็ใส่น้ำฝน ตอนนี้ก็ได้มาเจาะน้ำบาดาลก็ถือว่าได้ใส่น้ำสะดวกสบาย นะครับนี่ก็เป็นกุฏหลังที่ ได้เฮ็ดไว้ให้หลวงพ่อเพิ่นครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นที่อาจารย์สมหวังได้พักได้เศร้าได้นอนภาวนาเอาตัวดีๆไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี ญาติธรรมสุขุสุคนก็เป็นเพิ่งนะครับ นะครับครับ นี่ก็คือเป็นสถานที่นะครับก็เริ่มสะอาดสะอ้านขึ้นไปอันนี้ก็เป็นน้องสาครับน้องสาน้ำโอ้เป็นไง เออหลวงพ่อเศรษฐี ครับน้ำบ่เคยมีจักเทื่อน้ำคือเต็มเถอะวะบัดนี้ น้ำเริ่มไหลแล้วเด้อบัดนี้เด้อ บ่ธรรมดาเด้นี่ ครับน้ำเต็มแล้วปลาก็เริ่มมีแล้วโอ้ปลาคือหลายแต่เนาะบึ้มบั่มบึ้มบั่มอยู่ปลาบัดนี้ เอ้ เอ้ คัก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 พ่อพี่น้อง นี่ก็เป็นทางเดินจงกรมเด้อพ่อพี่น้องเมื่อคืนอาจารย์กับฝัน ครับพ่อพี่น้อง อาจารย์กับฝันว่าเขาเอากบใหญ่ผู้ใส่เอากบมาให้แต่ว่ากบนี่เผาไฟแล้วเด้อพ่อพี่น้อง ตัวบักใจมาให้อาจารย์นะครับ อ่ากบใหญ่ครับพ่อพี่น้อง อ่าโอ้สงสัยนี่ต่องวดครับพ่อพี่น้องต่องวดนะครับ ต่องวดนะครับก็มีอ่าช่วงที่อาจารย์ไปภาวนาทั้งผู้ก็มีคนถือกน้ำอยู่ครับก็ได้โทรมาหาอาจารย์อาจารย์ก็ได้บอกว่ากันซื้อก็ซื้อเอาเด้อ เอองูสองตัวรอคาบตัวหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดสามครับ จังค่อยรู้ว่าเข้าเจ้าถือกนะครับพ่อพี่น้องเอา งวดนี้เด้อพ่อพี่น้องอ่าลองไปวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งครับ อ่างวดวันที่หนึ่ง ครับงวดวันที่หนึ่งครับ วันที่หนึ่งต่อคอนะครับ อ่าเบอร์โทรอาจารย์สมหวังก็ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง สาม แปด เก้า สองเด้อพ่อพี่น้อง เอาเมื่อคืนนี่เพิ่นก็ว่าเลขมา หนึ่งกับสองครับเด่นหนึ่งครับจังได้ก็ให้ติดหนึ่งหรือติดสองนะครับเด้อพ่อพี่น้องติดหนึ่งติดสองไว้เฮาก็สิได้โชคดีเอาอาจารย์ก็ฝันว่าเขาเอากบมาให้อาจารย์ก็ตีไว้ครับพ่อพี่น้อง อาจารย์ก็ตีห้าเก้า สี่ครับอ่าแล้วก็หนึ่งเก้าศูนย์เพราะว่ากบตัวหนึ่งครับพ่อพี่น้องตายแล้วครับ กบตัวหนึ่งตายแล้วนะครับ อาจารย์ก็ตีไว้หนึ่งสี่หนึ่งหกห้าหนึ่งครับ อันนี้ก็หนึ่งเก้าเอาพ่อพี่น้องลองไปวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อนี่เป็นแนวทางอาจารย์สมหวังปู่แปดศอก เฮาโชคดีก็สิได้ได้สร้างน้ำกันครับพ่อพี่น้อง ก็ถือว่าสิเป็นบุญเป็นกุศลเนาะพ่อพี่น้อง อ่าอันนี้ก็ลองไปวิเคราะห์เด้อพิจารณาญาณเบิ่งเด้อพ่อพี่น้อง อ่าเพราะว่าหวยอาจารย์ก็เข้าครับนะครับเก้าสองหกครับผู้ใดก็มีคนตัดเด่นก็ถือว่าได้อาจารย์ก็ดีใจภูมิใจครับพ่อพี่น้อง นี่คือสถานที่ครับ อ่าสถานที่ที่ได้มาเฮ็ดมาสร้างนะครับอ่าเป็นวัดที่กันดารครับพ่อพี่น้องก็ถือว่าเราเทียบข้าเจ้าอยากเฮ็ดอยากสร้างอาจารย์ก็ขอเป็นสะพานบุญเด้อพ่อพี่น้อง ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ญาติธรรมสุขุสุคน เอาจังไดอาจารย์ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อคลิปนี้ครับก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เงินไหลน่องทองไหลมาปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา อันความเจ็บก็อย่าได้อันความไข้ก็อย่ามีเด้อ ลูกหลานปู่แปดศอกญาติธรรม เอฟ ซี สู่ขู่สู่คนนะครับเด้อครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสน รับรับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้านสาธุโชคดีรวยรวยรวย